คุณผู้ชมคะสำหรับน้องๆหนูๆในช่วงนี้ต้องบอกว่าหลายครอบครัวนะคะเตรียมตัวแล้วสำหรับการเปิดเทอมคุณพ่อคุณแม่ก็พาน้องๆไปซื้อชุดนักเรียนกันเดี๋ยวเราจะพาคุณผู้ชมค่ะไปดูบรรยากาศการซื้อชุดนักเรียนที่อุทัยธานีครอบครัวบางครอบครัวเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้โหช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยจะดีสักเท่าไหร่ก็ซื้อชุดนักเรียนตามที่จำเป็นก็แล้วกัน บรรยากาศการซื้อขายชุดนักเรียนภายในจังหวัดอุทัยธานีค่ะคุณผู้ชมผู้ปกครองพาบุตรหลานจำนวนมากไปหาเลือกซื้อชุดใหม่ต้องบอกว่าทุกครั้งที่เราซื้อชุดนักเรียนเนี่ยมันไม่ได้จบแค่ชุดนักเรียนนะ
ครับ
มันมีชุดอื่นด้วยชุดพละชุดลูกเสือเนตรนารีมีทั้งกระเป๋ารองเท้าถุงเท้าก็มีบรรยากาศได้เห็นแบบนี้กลับมานะคะให้เราได้ชมภาพความคึกคักกันเห็นแล้วก็นึกถึงตอนที่เราเป็นวัยเรียนนะคุณแบงค์
ครับ
นะคะทีนี้เขาก็บอกว่าเนี่ยแหละทั้งหมดภาพบรรยากาศที่กลับมาแบบนี้ก็เพื่อการเตรียมความพร้อมรับเปิดเทอมที่จะใกล้เข้ามาถึงหลังจากที่รัฐบาลประกาศให้เปิดการเรียนการสอนแบบออนไซต์ค่ะก็กำหนดคือวันที่เก้าและวันที่สิบเจ็ดพฤษภาคมที่จะถึงนี้ผู้ปกครองรายหนึ่งนะคะเขาก็บอกว่าสำหรับการเลือกซื้อชุดนักเรียนจะซื้อเท่าที่จำเป็นเท่านั้นเพื่อที่จะประหยัดค่าใช้จ่ายเพราะว่ามีภาระค่าใช้จ่ายอย่างอื่นอีกเยอะขณะที่เจ้าของร้านขายชุดนักเรียนค่ะก็บอกว่าเนื่องจากสถานการณ์โควิด สิบเก้า ก็ส่งผลกระทบให้เศรษฐกิจนั้นไม่ดีฝืดเคืองมาอย่างหนักทางร้านเนี่ยก็ยังคงราคาเดิมขายเหมือนเดิมเท่าที่เคยขายมานะคะถึงแม้ว่าต้นทุนจะสูงขึ้นเพราะว่าเห็นใจผู้ปกครองค่ะจึงไม่ได้ขึ้นราคาแล้วก็มีบริการเสริมด้วยนะปักป้ายชื่อฟรีด้วย
คือเด็กๆหลายคนอาจจะดีใจนะครับที่ได้กลับไปเรียนแบบออนไซต์ไปเจอเพื่อนๆที่โรงเรียนแต่ว่าผู้ปกครองเนี่ยหนักใจเหมือนกันนะบางคนเพราะว่าค่าใช้จ่ายมันเพิ่มขึ้นนะครับอย่างที่บุรีรัมย์เนี่ยผู้ปกครองเขาเลือกเลยนะหลายคนเอาชุดนักเรียนเก่าๆของลูกหลานตัวเองเนี่ยไปซ่อมดีกว่าไปปรับไปแก้ไปขยายแทนการซื้อชุดใหม่เพื่อประหยัดค่าใช้จ่ายเนื่องจากค่าครองชีพตอนนี้มันสูงขึ้นสินค้าหลายอย่างปรับขึ้นราคาทำให้บรรยากาศร้านตัดเย็บเสื้อผ้าบนทางเท้ากว่าสิบร้านคึกคักนะครับมีลูกค้าเยอะทีเดียว
ค่ะ ไปเจอเพื่อน ค่ะ อืมมีค่าใช้จ่ายไง อืม ค่ะ ค่ะ
ด้านเจ้าของร้านเย็บผ้าบอกว่าช่วงนี้มีผู้ปกครองเอาชุดนักเรียนเก่ามาปรับแก้เป็นจำนวนมากโดยเขาคิดราคาแค่ชุดละ สามสิบถึงแปดสิบบาทเท่านั้นครับ
ค่ะ ทีนี้พูดถึงเรื่องของราคาสินค้านะคะคุณผู้ชมก็ต้องไปคุยกับท่านนี้เลยค่ะเจ้ากระทรวงพาณิชย์นะคะก็มีการสั่งการให้กรมการค้าภายในติดตามสถานการณ์ราคาเครื่องแบบนักเรียนอุปกรณ์การเรียนการสอนอย่างใกล้ชิดไม่ให้มีการปรับขึ้นราคาเพื่อเป็นการบรรเทาภาระของผู้ปกครองซึ่งผู้ประกอบการก็ให้ความร่วมมือเป็นอย่างดีค่ะแล้วก็ยืนยันจะยังไม่มีการขึ้นราคาชุดนักเรียนและอุปกรณ์การเรียนทั้งนี้หากพี่น้องประชาชนนะคะพบว่ามีร้านไหนขายสินค้าเกินราคาและไม่เป็นธรรมต่อผู้บริโภคสามารถที่จะแจ้งสายด่วนโดยตรงได้นะคะคือหมายเลขหนึ่งห้าหกเก้าแล้วก็สำนักงานพาณิชย์จังหวัดทั่วประเทศเลยล่ะค่ะ
ครับ